สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำกระดาษสาบ้านท่าล้อ ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปางครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงการทำกระดาษสาของหมู่บ้านท่าล้อกันครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงวิธีการหรือขั้นตอนการทำกระดาษสาอันแรกกันนะครับ เราไปดูกันเลยครับ นี่คือการต้มปอสานครับ เดี๋ยวเราไปถามลุงเขากันเลย สวัสดีครับ การต้มปอสานี่นำมาจากต้นอะไรครับ
ต้นปอสาเลยครับ
การต้มนี่ทำยังไงบ้าง
อันเอามาแจ่น้ำก่อนเนาะน้องเนาะ แล้วก็อันให้มันใกล้แล้ว แล้วก็เอามาต้ม
เอามาต้ม ต้มเพื่ออะไรอะครับ
ต้มให้มันสุกอะ
อ๋อ ครับ วันนี้เรา ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ขั้นตอนที่ 2 ในวิธีการแยกเศษสิ่งสกปรกออกจากกระดาษสากันครับ ตอนนี้นะครับเรามาถามผู้เชี่ยวชาญกันนะครับ เรื่องกระดาษ ทำกระดาษสาว่าวิธีการแยกยังไงครับ
สวัสดีครับ
วิธีการแยกกระดาษ อันนี้คือวิธีการขั้นตอนการปั่นนะครับ
ก่อนแล้ว
คนเสร็จแล้วเราก็แกงลงตักนะครับ ตัก
เอาฝาหม้อขัดหน้า
วันนี้นะครับ การนำเสนอวิธีการทำกระดาษสาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้กระผมตัวแทนจากนักเรียนชั้น ม.3/2 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเขลางค์นคร ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
โม่ประมาณ 20 นาที
อ๋อ เดี๋ยว
จนละเอียดอะ
เอาไปโม่ประมาณ 20 นาทีนะครับ ให้มันละเอียด
มันละเอียดดีแล้วก็เอาไปตากเป็นแผ่น
อ๋อ ตากเป็นแผ่นแล้วก็ตาก
เสร็จแล้วก็ตาก
ตากไปประมาณกี่ชั่วโมง อ๋อ
ตาก 1 วันเสร็จแล้วก็เตรียมมามัดเป็นร้อย เตรียมที่จะส่งให้ลูกค้า
วันนี้การแนะนำอธิบายเรื่องการทำกระดาษสาย่อยๆ ก็มีแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมเครื่องอะไรต่างๆ ของวิธีการทำกระดาษสานะครับ วันนี้ขอลาก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย